หัวมาแล้ว ยืดตัวแล้ว
เดี๋ยวเห็นมานี่นะบอกเลยนะ
ขึ้นมาดูเนี่ยครับ
เนี่ยที่ไม้เสียบเนี่ย มันไม่มีล้อต่อ
หลวงพ่อกินแมวด้วยไง กินแมวด้วยแมวหาย
หายหลายตัวเลย
ไม่ใช่มึงพุ่งพวดออกมาเลยนะ
ไอ้หลอปล่อย
ได้ไหม
ใจยันพระเลย
เห็น เฮ้ยพี่โอใหญ่ใหญ่แน่
โอ้
อะไรหัวลงแน่ ของ ปึ๊บ
เรียบร้อยจะรุนเรียบร้อย
เอาไว้ เอาไว้
ตาย
ลั่น วิ่งดิครับ รอ รักประกาศที่ลุ้นนั่นแหละ
หมดเลยนะยันคอเลยเนี่ยแม่งงับหูเลยเนี่ย
ก็เอาปากมันกัดหัวก่อนที่
กี่เมตรเนี่ยเซน
สี่
ใกล้เคียง
แล้วพานเอวไปสิ
ไปว่าเก่ง
เอาใส่
นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนไม่ได้หลายบ้านเลยเนี่ย
โอ้แม่สาวน้อย
มันต้อง ขอมันต้องแพงมากขนาดนั้นแต่ต้องให้เชิญย่อยเลย
บอกงูละแต่จ่องตายแล้วมึงไม่รีบไป
แต่แค่ตายนะครับตายนะครับ